Over Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Tower of Fantasy Ni no Kuni บางแพ็คเนี่ยลดกว่า 40%จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ID Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ พบกับผมนาย Justinated คนเดิม อย่างที่เราคาดการณ์กันไว้ว่าใน patch 3.2 นี้เทพไม้ Nahida ของพวกเราน่าจะมาลงตู้กาชาให้เราได้เปิดกันใช่ไหมครับ ดังนั้นก็คงไม่แปลกที่คำถามที่ผมมักจะพบเจอได้บ่อยใน live stream ก็คือหากเราเริ่มเก็บเพชรในตอนนี้ เราสามารถ save เพชรได้ทันเปิดเทพไม้กันไหม เลยเป็นที่มาของคลิปสั้นๆคลิปนี้นะครับดังนั้นก็อย่ามัวรอช้ากันเลยดีกว่าครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็เตรียมปากกาแล้วก็สมุดของทุกคนให้พร้อม แล้วเราก็ไปนับเพชรพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ดังนั้นสิริรวมแล้วเพชรที่ได้จากแพท 3.1 นี้ก็จะอยู่ราวๆที่ 11,540 เพชรนะครับ หรือคิดเป็นราวๆ 72 roll นั่นเอง ซึ่งพอรวมกับเม็ดกระชายที่ได้จาก patch นี้อีก 20 เม็ดก็จะรวมเป็น 92 roll ซึ่งเกิน 1 pity กันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับสายฟรีด้วยนะ ว่าใน patch 3.2 นี้หากเทพไม้ของเรามาจริงๆ ใครที่เก็บการันตีเอาไว้เนี่ยรอบนี้ไม่ต้องเติมเงินสักบาทเราก็สามารถเปิดเทพไม้ 40 ได้สบายๆเลยครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เก็บการันตีเอาไว้ เราก็จะมีโอกาสได้ลุ้นกัน 1 ทองฟรีๆเอาล่ะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยคลายความกังวลให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะ ส่วนใครที่คิดว่าตัวเองดวงไม่ค่อยดี คิดอยากจะเติมพรพระจันทร์เพื่อเพิ่มจำนวน roll แต่สงสัยว่าจะเพิ่มได้อีกสักกี่ roll กันเดี๋ยวผมมีสรุปให้อีกทีตอนท้ายนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าช่องของผมนั้นมีการรับลง Abyss ให้กับคนดูด้วยนะ เพชรจากแหล่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดเพชรจากส่วนนี้ก็อย่าลืม sub ช่องของผมเอาไว้แล้วมารอลงคลิปกันในไลฟ์ได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันไป ผมก็ขอฝากร้านเติมเกม O Top Up ด้วยนะครับ ร้านนี้รับเติมเกมถูกมากๆเลย บางแพ็คในลดเกิน 40%จากในเกมกันเลยทีเดียวนะ แถมยังมีบริการเติมเงินแบบไม่ใช้ ID Password เลยด้วย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรง ผ่านทางไลน์และก็แฟนเพจเลยนะ ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ